สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะก็ channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Hermit ค่ะ ใบที่สองนะคะได้เป็นไพ่สาม สามไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ The Magician นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ คุยกับชาววันพุธค่ะ คุยกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เอ่อ ตัวคุณนะ ตัวคุณ น่าจะรอคอย มีการรอคอยนะคะ เอ่อ รอคอยคนรักนะคะ รอคอยที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ นะ รอคอย เอ่อ อาจจะเป็นคนรักที่จะกลับมาอยู่ร่วมกันนะคะ เอ่อ คนรักอาจจะทำงานต่างประเทศเนาะ ทำงานต่างจังหวัดนะคะ คุณทั้งคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะนะคะ แต่ว่านะคะ มีหน้าไพ่ของ เอ่อ สี่ไม้เท้านะคะ ซึ่งเป็นหน้าไพ่ของความมั่นคงนะคะ เอ่อ บางคน เอ่อ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีการตกลงกันไว้ว่า เออ เดี๋ยวอีก สองเดือน สามเดือนนะ ปีหน้านะ อะไรอย่างเงี้ยนะ จะได้ ได้กลับมาอยู่ร่วมกัน เป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมนะคะ มันเป็นหน้าไพ่ของการรอคอย เป็นหน้าไพ่ของการ เอ่ คิดถึงนะคะ ไม่สามารถที่จะไปพบไปเจอไปหาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะอืมก็จะประมาณนี้นะคะได้แต่คุยกันผ่าน สื่อโซเชียลเท่านั้นนะคะประมาณนี้เนาะแต่ก็ยังไม่ได้ที่จะขาดการติดต่อไปซะทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ ห้าดาบค่ะใบที่สองได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะใบที่สามนะคะได้เป็นไพ่อัศวินอ๋อขอโทษค่ะเป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะและใบที่สี่ค่ะได้เป็นไพ่ควีนถือดาบนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุม ธาตุดินพฤษภกันมังกรคนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะอาจจะคุยกับชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูเนาะคุยกับชาวต่างชาติก็ได้ค่ะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะเอ่อมันจะมีเขาเรียกว่ามีความห่างกันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างทำงานนะคะต่างคนต่าง มีหน้าที่ ที่จะต้องรับผิดชอบ มากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะละเลยนะคะ ความใส่ใจอาจจะลดน้อยลงบ้างนะคะแต่ว่ามันยังไม่มีเขาเรียกว่าการ การแบบ เลิกกันนะคะไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ยังประคับประคองนะคะไปได้นะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อารมณ์แล้วก็คำพูดด้วยไพ่ควีนถือดาบนะคะ ใจร้อนนะคะระมัดระวังเรื่องคำพูดนะคะใจร้อนเนาะแล้วก็บางครั้งบางทีอารมณ์มันอาจจะเหวี่ยงเวียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะมันก็อาจจะทำให้ ความสัมพันธ์นะคะของคนทั้งคู่เนี่ยนะเกิดความไม่เข้าใจกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็ต้องค่อยๆประคับประคองเนาะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำนะคะอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะดังนั้นนะคะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ คิงถือถ้วยนะคะ ใบที่สองนะคะได้เป็นไพ่ Judgment นะคะ ใบที่สามค่ะได้เป็นไพ่หกเหรียญนะคะ และใบที่สี่ค่ะได้เป็นไพ่สองถ้วยนะคะ เอาค่ะอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ไม่อยากจะบอกว่าเอ่อถ้าหากว่าตัวคุณและตัวเขาอยู่ไกลกัน จะได้มีโอกาสนะคะที่จะได้กลับมานะคะ กลับมาพบปะกลับมาพูดคุยกัน ถ้าหากว่ามีปัญหาอะไร ในอนาคตนะคะ ก็มีการให้อภัยนะคะ คืนดีกันเหมือนเดิมนะคะ ก็อย่างที่เมย์บอกเนาะระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์แล้วก็คำพูดไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า อยู่ไกลกันอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะ สภาพจิตใจนะคะ เขาเรียกว่าอ่อนไหวง่ายด้วยนะคะ ถึงแม้ว่านะคะ คือคือรักกันแต่ว่า ด้วยด้วยระยะห่างนะคะ ด้วยอารมณ์บางครั้งบางทีเนาะเราอาจจะน้อยใจคู่ก็ได้นะคะ เวลาไม่ตรงกันคุยกันน้อยลงนะคะ ก็อาจจะทำให้มี เกิดความน้อยอกน้อยใจคู่ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นเท่าที่ควรเท่าที่ควรจะเป็นนั่นเองนะคะ ก็ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ก็ยังไม่ได้มีการ เลิกลาหรือว่าจากกันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะมีการปรับความเข้าใจ แล้วก็กลับมาคืนดีกลับมารักกันเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ขอไพ่ให้คำแนะนำด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Tower ค่ะ เห็นไหม Wheel of Fortune ค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็นะคะได้เป็นไพ่ The Star นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าเอ่อคุณต้องมีความหวังในความสัมพันธ์นะคะเอ่ออย่าเอาอารมณ์ของตัวเองมาเป็นหลัก อย่าหวาดระแวงจนเกินไปนะคะ อย่าวิตกกังวลมากเกินไปนะคะ เมื่อถึงเวลาที่ใช่ เมื่อถึงเวลาที่ควรจักรวาลจะหมุนนะคะ ให้คุณทั้งคู่ได้กลับมาพบเจอกันนะคะ สร้างเอ่อเขาเขาเรียกว่าสร้างความสัมพันธ์ที่ดี สร้างความรักที่ดีนะคะ จงมีความหวังนะคะที่จะ <coughs> มีความรักที่ดีนะคะ แล้วก็ ให้โอกาสนะคะที่เขาเรียกว่าให้โอกาสซึ่งกันและกันที่จะได้นะคะใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ แล้วก็ไม่มองว่า ควรที่จะนะคะให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกันด้วยนะคะนะ แล้วก็บางครั้งบางทีเราและเขาอาจจะอยู่ไกลกันมากนะคะ โดยที่ตัวเรากับเขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าพบเจอกันได้นะคะ กินข้าวนะคะ ดูหนังอะไรกันได้เงี้ย คือมันไม่สามารถที่จะมาปฏิสัมพันธ์ตัวต่อตัวกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ให้ใช้นะคะสื่อออนไลน์นะคะ ตอนนี้มันไม่ได้เหมือนสมัยก่อน สมัยแบบ ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วที่แบบแบบจะต้องแบบมานั่งส่งอีเมล มานั่งส่งจดหมายให้กันอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ถูกต้องไหม เราก็ใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะคะ การที่เราอยู่ไกลกันไม่จำเป็น คือการที่ตัวเราอยู่ไกลกัน ไม่จำเป็นที่จะใจของเราอ่ะ ไม่จำเป็นที่ต้องไกลกัน เหมือนกับตัวที่อยู่ไกลกัน ไม่งงเนาะ เออ นะคะ ดังนั้นค่ะ เป็นกำลังใจให้เนาะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วเนาะ อย่าลืมนะคะที่จะกดกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ต้องลาไปก่อนเนาะ ดูแลรักษาสุขภาพกายและหัวใจของคุณให้แข็งแรงนะคะ เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ